อ่ะ ตอนนี้ก็คือ ประกาศศักดาแล้วฉันจะได้ที่หนึ่งนะ ถ้าฉัน สอยนางนี่ได้ ซึ่งแน่นอนแล้วว่าฉันก็สอยได้ เกมนี้ฉันได้ที่หนึ่ง คือพอเรากระโดดลงไปที่เกาะเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีวงกลมๆ เธอเห็นไหมอีเส้นเส้นสีฟ้าข้างๆฉันเนี่ย ถ้าเธอเข้าไปเธอตุยนะจ๊ะ เพราะมันต้องการกระชับพื้นที่ไม่ให้ว่าอยู่ในเกาะนี่ปังตะได้ที่หนึ่งเลย คือฉันเนี่ยเก็บไปเป็นสิบสิบตัว เพราะความเก่งกาจความสามารถ skill ทักษะ number one หลังจากที่เราเก็บทุกคนตุยไปหมดแล้วจนเราได้ที่หนึ่ง เราก็คือกระโดดลงไปเลยค่ะ เพื่อแสดงความดีใจประกาศกึกก้อง นะ อะไรที่เราเก็บมาเราก็ ประกาศไป ยิงขึ้นฟังขึ้นฟ้าเนี่ย <laughs> ระเบิดคุณนาเก็บมาไง คุณนาก็ไม่ได้ใช้ไงก็เลยโยนทิ้งไปเลยเพื่อประกาศศักดาว่าฉันเนี่ย คือ เกมเมอร์นักข่าวเกมเมอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทย เป็นไงล่ะ เห็นไหมล่ะระเบิดควันเฟี้ยงไปเลย นะ เก็บมาเยอะไง เนี่ย ยิงหินยิงอะไรไปนะ ยิงหินนะพอปังปังปัง นะ เก็บทั้งเกาะ คือมันจะขยับ จำกัดพื้นที่ให้เราเนี่ยยังไงก็ต้องเจอกับศัตรูเนี่ยเห็นไหม1 ใน 97ชนะที่หนึ่งนะจ๊ะ ฉันถึงติดธงไทยไงฉันเก่ง ฉันต้องการประกาศศักดาให้โลกรู้ว่าคนไทยคือที่หนึ่ง Dominator ก็คือเขาจะมีบอกนะว่ายัง